สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะผมวันนี้ครับกสิภาพี่น้องเบิงควายงามๆราคาดีเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายแม่ประดับนะครับบ้านสว่างพนาอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ วันนี้แม่เพิ่นมีควายงามมาเปิดนะครับอยู่ตัวหนึงนะครับเป็นควายสาวสวยนะครับมาเปิดในมื้อนี้เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับแม่เพิ่นว่าสิเปิดราคาใดนะครับผม สวัสดีครับแม่ครับ
จ้า สวัสดีจ้า
วันนี้มีของงามมาฝากพี่น้องแล้วเนาะ
จ้า
อยู่ตัวหนึง
จ้า
เป็นควายสาวหน่อยเนาะ
จ้ากล้วยแม่สาวจ้า
ควายสาวหน่อยตัวนี้ไม่ซื้อป่ะครับแม่
มีจ้าน้องไข่มุกจ้า
น้อง น้องไข่มุก
จ้า
เป็นลูกสาวของไผ่แม่
เพชรมงคลจ้า
เทพมงคล
เพชรมงคลจ้า
เพชรมงคล
จ้า
ลูกสาวเพชรมงคลแม่เพิ่นสายเลยครับนี่
สายอีสานนี่แหละจ้า
สายอีสานเนาะ
จ้า
น้องไข่มุกนี่สูงที่
ร้อยสามสิบห้ารับประกันที่ร้อยสามสิบสี่จ้า
ร้อยสามสี่บวก
จ้า
อายุ
ประมาณปีสามสี่เดือนนี่แหละจ้า
ไป ตามใบเพิ่นเนาะ
จ้า
มีเอกสาร
จ้า
ลูกสาวเพชรมงคลนะครับสายเพชรอุดร นะครับสำหรับเพชรมงคลเป็นทายาทของเพชรอุดร นะครับเท่ากับว่าน้องไข่มุกก็เป็นหลานเพชรอุดรเนาะ
จ้า
นะครับกำหนดข้อกันตามนี้ครับเดือนห้าหกสี่ นะครับหลอดสีขาวนะครับมีใบมีหลอดครบ นะครับผมอ่ะมาเบิ่ง ความงามของเพิ่นนะครับบ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
จ้าบ่มีจ้าคันมีก็บอกเลยค่ะ
คันมีก็บอกกันนะครับประกันตำหนิให้
จ้า
ทุกอย่างเนาะ
จ้า
มาเบิ่งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นก้อนนะครับหน้าเขาเปิดสวย นะครับหน้าเขาเปิดหัวโหนกนุ่นดี หวน
เขาใหญ่ดีดี <laughs> จ้า
หูใบหูใหญ่ดีเนาะ นะครับผม
เขาเขาใหญ่ดี
อ่องคอสองเซนนะครับ เล็บดีนะครับถุงเท้าขาวเขาไล่ซีขา อ่ะเบิ้งลำตัวของเพิ่น นะครับเบิ้ง คอหนาแข้งขาดีพี่น้องครับเบิ้งเอา ข้างไรด้านหลังหางเป็นพัวนะแม่เนาะ
จ้า
หางเป็นพัวใหญ่นะครับผมเบิ้งเอานมซีเต้า
หางยาวดีดี
ให้พี่น้องมึงนมมันก้อนครับนมซีเต้านะครับผมนมควายสาว นะครับกกหางคุมหางเพิ่น ลำตัวยาวดีนะครับพูดเทว่าอยากได้ อ่าทายาทของ เจ้า เพชรมงคลนะครับลูกสาวเพชรมงคล ไว้ปีสี่เดือนสูงร้อยสามสิบห้าเนาะ
จ้า
นะครับประกันไว้สามสิบสี่บวก
จ้า
เปิดไลน์ได้ไหม
เปิดหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทจ้า
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน
จ้า
ราคานี่ต่อรองกันได้เนาะ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
มาเบิ้งตัวจริงกันได้ก่อนนะแม่จุงไหมพี่ครับจุงให้พี่น้องเบิ้งท่าเดินท่าย่างกัน นะครับสำหรับสาวสวยหมุนไปเลยแม่ให้พี่น้องเบิ้งท่าเดินท่าย่างกัน
จ้า
บอกเบอร์โทรศัพท์ไปได้แม่
ศูนย์แปดห้าหกเจ็ดหกสามแปดแปดเจ็ดจ้า
ของแม่ประดับนะครับผมเปิด อ่าควายสาวนะครับผมปีสี่เดือนสูงร้อยสามสิบห้า นะครับลูกสาวเพชรมงคล นะครับสายเพชรอุดร หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเนาะ
จ้า
ราคานี่ต่อรองกันได้
จ้า
ประกันตามนี้ทุกอย่าง
จ้าประกันตำหนิทุกอย่างค่ะ
อ่ะผู้ที่ว่าอยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับผมโทรมาต่อรองพูดคุยกัน
มาลายยางมา
มีรถส่งให้ได้นะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะเบิ้งบอกกันอีกแค่นึงนะครับผมมันนี้มีตัวเดียว
จ้ามีตัวเดียว
เอาคันมากกะโทรมาต่อรองพูดคุยกันนะครับสำหรับสาวสวยตัวนี้
<laughs>
นะครับลูกสาวเพชรมงคลหนึ่งแสน
จ้า เอายางเบิ้งให้เพิ่นเบิ้งลูกละ
ห้าหมื่นเก้าพันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพี่น้องเบิ้งมาชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดตามและกดแชร์
หยุดละหยุด นี่แต่อยากไป
เป็นกำลังใจให้ช่องในชาติเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ